สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Line CookieRun นะครับ วันนี้จะมาทำภารกิจรายสัปดาห์นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับ ก็ขึ้นสัปดาห์ใหม่ก็มีภารกิจใหม่มาให้ทำเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมจะมาทำทั้งหมด 5 ภารกิจนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดประเดิมภารกิจแรกเลยนะครับ ก็คือใช้คุกกี้สตรอเบอรี่ทำคะแนนให้ได้ 7 ล้านนะครับ ก็เลือกคุกกี้สตรอเบอรี่เลยนะครับ หาก่อนเนาะ นี่นะครับ คุกกี้สตรอเบอรี่7 ล้าน เพราะฉะนั้นตัวเพชรเนี่ยผมตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะใช้ตัวกับมากระลองแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ตัวสมบัติเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น นี่ครับแปลงบัชออน เพราะว่ามันจะเพิ่มคะแนนเยลลี่สัตว์เลี้ยงมากระลองนะไงนะครับ episode ที่จะเล่นนะครับ เอาเป็น episode 2แล้วกันเนาะนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เผลอๆอาจจะเคลียร์ได้2ภารกิจนะ คือภารกิจที่1แล้วก็4เพราะว่าภารกิจที่4เนี่ยมันจะเป็นทำคะแนนให้ได้2ล้านนะครับไปลุยกันเลยครับ มาตะลุยกันเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้ตัวไอ้นั่นนะใช่ปะ ตัวไอ้แผ่นแพนเค้กอะนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้มากระลองแล้ว ถ้าเป็นภารกิจเกี่ยวกับ ทำคะแนนนะครับ ผมจะใช้กับมากระลองแล้ว อ่ะผมว่า เฮ้ยเดี๋ยว คิดว่ามันจะเกิน7ล้านไหม ผมว่าต่ออีกสักหน่อยดีกว่าผมกลัวไม่ถึง7ล้านว่ะ อ่ะน่าจะเกินแล้วแหละ ต่อไปนะครับ ภารกิจต่อไปของรางวัล เอาตกใจนึกว่าภารกิจจะไม่ผ่าน เสร็จของรางวัลนะครับก็คือมีเพชร2อันแล้วก็เหรียญอีก 5,000 นะครับ ภารกิจต่อไปนะครับก็คือใช้คุกกี้นักสำรวจเก็บเหรียญ 15,000 เหรียญนะครับก็เลือกนักสำรวจเลย หานักสำรวจก่อนเนาะ เราต้องลงไปที่โบราณสถานนะครับมันจะมีหลุมให้ลงนะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงก็ผมใช้ตัว ไอ้นี่ละกัน ซาลาเปาแพนด้านะครับ มันจะเด้งเหรียญให้ไง แล้วก็สุ่มเหรียญ2เท่าแล้วกันเนาะ ก็ episode ที่จะเล่นนะครับเป็น episode 2เนี่ยแหละเหมือนเดิมนะครับ episode 2เนี่ยเป็น episode ที่เก็บเหรียญได้ดีที่สุดแล้วอะนะครับ เสียเวลาสุ่ม booster นิดนึงเนาะ มันสุ่มไม่ค่อยจะได้เลยอะนะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงนะในการสุ่มอะนะครับถ้าอยากสุ่มให้ได้เร็วๆมันก็ต้องลุ้นนะครับ เนี่ยครับหมดไปกี่เหรียญแล้วยังสุ่มไม่ได้เลย แต่ไอพลังงานช้าลงนี่ สุ่มได้บ่อยนะ แต่มันดันเป็น booster ที่ผมยังไม่ต้องการนะเวลานี้ไงแต่พอผมอยากได้ booster พลังงานช้าลงจริงๆเสือกสุ่มไม่ค่อยได้อะครับ อ่ะได้แล้ว นะครับ มันจะชอบเป็นอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่าอ่ะแบบ booster อะไรที่เราอยากได้อ่ะ มันเสือกสุ่มไม่ค่อยได้นะแต่ไอ้ booster ที่เรายังไม่ต้องการตอนนี้มันเสือกสุ่มได้บ่อยอ่ะแปลกเมื่อเราเพื่อนๆนะครับคือผมนี่เป็นบ่อยมากเลยนะครับอ่ะสุ่มได้แล้วเนาะ ภารกิจต่อไปนะครับ 15,000 เหรียญนะครับก็ ครึ่งหนึ่งของ 15,000 ก็น่าจะประมาณ 7,500 ขึ้นอ่ะประมาณ 7,500 ขึ้นเนาะ อ่ะใช้ฟ้าสตาร์แล้วกันครับ ไปเลย เอาลืมเปลี่ยนสมบัติ เวน ผมลืมเปลี่ยนเป็นดาบไฟเลยอะ ลืม อ่ะไม่เป็นไรเล่นไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดออกเล่นใหม่อ่ะ ถ้าผมออกเล่นใหม่อ่ะผมก็ต้องสุ่มเหรียญ2เท่าอีกอ่ะกว่าจะสุ่มได้นี่คือแบบโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นเล่นไปเลยแล้วกัน ลงหลุมไปเลยครับ เราก็กดออกเลยยังไงก็เกิน 15,000 อยู่แล้วนะครับสุ่มเหรียญ2เท่ามา ภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ ของรางวัลก็เป็น ผงเวทมนต์นะครับ200โอ้เคลียร์ไปได้2ภารกิจอีก2ภารกิจนะเท่ากับว่าผมเหลือแค่ภารกิจเดียวนะครับก็คือภารกิจที่5นะครับทำคะแนนให้ได้25ล้าน ก็เลือกมากะลองนะครับถ้าเป็นทำคะแนนอย่างเงี้ยจะต้องผมจะชอบใช้มากะลองไง เลือกส่วนผสมนี้เลย episode ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับเอา episode 5แล้วกันครับ episode 5แล้วกันเนาะ ใช้ฟาสตาร์แล้วกัน ภารกิจสุดท้ายของประจำสัปดาห์นี้แล้วนะครับ
ไม่อยากแตงโมครับรู้สึกว่าขอไปได้ตัดปัจจัยก็ยกไปเลยจากของแตงโมแบบนี้
อ่ะคือ bonus time ไปเลยแล้วนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทำภารกิจรายสัปดาห์ในประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าทำครบไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันละกันเนาะรับเพชรรับของรางวัลนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับ ทำภารกิจรายสัปดาห์ในประจำสัปดาห์นี้นะครับก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็จะพยายาม ทำผลงานให้ดีที่สุดอะนะครับ ก็จะ cast เกมให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะพยายาม cast เกมอื่นด้วยนะแต่ ผมก็เคยลอง cast เกมอื่นนะแต่ เหมือนเพื่อนๆเหมือนไม่ให้ความสนใจอ่ะผมเคยลองลงคลิปไปแต่ยอดวิวก็น้อยมากอ่ะจนผมแบบ ไม่อยากลงอ่ะผมก็ว่าลงแต่ CookieRun ดีกว่าเพราะว่าเหมือนเพื่อนๆจะชอบดูผมเล่น CookieRun มากกว่าเพราะว่าเท่าที่ผมไปดูเนี่ยยอดวิวมันดีกว่าไง นะครับก็เลย ก็ตัดสินใจว่าจะ cast CookieRun ให้บ่อยแต่ถามว่าเกมอื่นผมยัง cast อยู่ไหมยัง cast อยู่แต่เพียงแค่ ผมจะ ค่อยๆลงอ่ะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะลงบ่อยที่สุดคือจะเป็นเกม CookieRun นะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ